อ่ะ วันนี้ เรามาเดินชมสวนโกโก้กัน โกโก้ของผู้หมวดหมู ลงทุนไว้กี่ไร่ไม่รู้เนี่ยถามเมื่อกี้นี่ เยอะมากเลย ต้นโกโก้นะครับ อันนี้ ลูกโกโก้ โอ้โห สวยงามมาก ไอ้หมง มึงปลูกทุเรียนผิดแล้วเนี่ย
ก่อนนะเดี๋ยวต้องให้ของฟ้าด้วย ว่าป่าเยอะขนาดไหน เนี่ยจริงๆแล้วก็มาตั้ง
คุณน้อง คุณน้องปลูกทุเรียนผิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวทุเรียนตายเนี่ย
ทำไมคะ
ทุเรียนมันจะต้องอยู่บนดินอ่ะ
มันต้องต้องอยู่สูง
เนาะ
ดินจะต้องอยู่เหนือดิน แล้วจะต้องทำแบบเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ให้มันพ้น
พี่เลยมาดู
ให้มันลด
เดี๋ยวต้องต้อง
เห็นแล้ว เห็นลูก เห็นลูกโกโก้แล้วเมื่อกี้ลูกเบลเลอร์เลย
นี่นี่พามาดู แถวห้าแถวแรกก็เป็นของทราย คือห้าแถวเนี้ยถ้าขายแล้วแม่ห้ามเอาเงินนะหนูจะต้องได้เงินห้าแถวนี้เพราะหนูดูแลเอง
ฮะ เอาเหรอ อ๋อ แบ่ง แบ่งกันเป็นคนละแถว
ห้าแถวที่สองเป็นของแซนเดี๋ยวจะนับหนึ่งสอง
อ๋อ
สามสี่
โอ้ย บอกไอ้แม็กก็บอกแซนมีโกโก้ตั้งห้าแถว
ห้าแถวแล้วก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบแถวอะ
โอ้โห เมื่อกี้เห็นลูกเล็ก
พี่เล็ก
นพร มาดูลูกนี้นี่
ยังไม่ใหญ่ตรงนู้นใหญ่ๆตรงนู้นพามา
นี่นี่นี่ นี่สุกแล้วนี่
ค่ะ พี่เล็กต้องมาฝั่งนี้ยังไม่ สองลูกเองมันก็ประมาณได้ประมาณเป็นสิบบาทเลยนะพี่
เหรอ สุกได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
หนูปลูกได้ประมาณ ได้สองปีเต็มแล้วค่ะเนี่ย
โอ้โห
แต่จริงๆเขาต้องสามปีเขาถึงขายได้แต่ว่าของหนูมันมันเก็บเร็วไงคะเนี่ย
อืม ลูกเบลเลอร์เบลเลอร์กันเลย แต่นี่เขาเก็บแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วค่ะนี่พี่ หนูเก็บไป
อ๋อมะเขือ
ทุเรียนเอ้ยเอ้ยนี่มันตายแล้วมะเขือมาลงเนี่ยลูกมงคล
อันนี้
อย่างเงี้ยดก
อ๋อมาอันนี้ซ่อมเหรอ
ค่ะอันนี้ก็คือเนี่ย นี่ค่ะพี่ลูกสุกอะเห็นไหมใหญ่ไหม
อืม
เนี่ยลูกหนึ่งหนูก็จะได้ประมาณ
ตัวเบลอเลย
เนี่ยลูกหนึ่งหนูก็ได้ประมาณอันเนี้ยประมาณน่าจะประมาณเจ็ดแปดขีด
ขีดเท่าไหร่
โลละสิบบาทอะ สองลูกหนูก็ได้สิบบาทแล้วของหนูอะ
โลละสิบบาท สิบขีดขีดขีดละบาทเลย
ค่ะขีดละบาท
ใช่ไหม
ค่ะ รอบเมื่อกี้ได้ประมาณเขามาเก็บเป็นรอบรอบเมื่อกี้ได้ประมาณเก้าสิบกิโลแต่หนูให้แฟนกับทรายมามาขายเพราะหนูไม่ว่าง
เอาต้นน้อยมา
ตัวน้อยสองคนมาขายเอาตะกร้ามาดูมาตามเขามามาดูว่า ได้กี่กิโลอะไรเงี้ยเขาก็ให้ตังค์ ก็คือขายได้เท่าไหร่ก็ เมื่อเมื่อกี้หนูไม่เอาตังค์บอกขายได้เท่าไหร่ก็คือแบ่งกันไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
มาแบ่งกันคนละสี่ร้อย
ใคร
ห้าสิบแล้วมันเอาไปให้หนู
ลูกสาว
เก้าสิบเก้าบาทแล้ว นี่ค่ะพี่
<laughs> อันนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้น ไม่รู้อะค่ะ แต่ต้นไม้ต้นนั้นนะพี่เลเนี่ย
อ๋อ
ตำรวจเขาอยากจะได้เขามาถามซื้อแต่หนูบอกมันเป็นไม้เก่าหนูจะอนุรักษ์ไว้
มันคือต้นอะไร
ไม่ไม่ ต้นดูค่ะเนี่ย
อ๋อต้นประดู่
มันเป็นลูกสีแดงก็มีนะพี่หนูจะให้พี่ดูลูกสีแดง เนี่ยเยอะแล้วหนูจะเพิ่มเพิ่มต่อไปตรงเนินนู้นน่ะให้ได้สองพันต้น
เอาแล้วไปเอาก้ามันจากไหน
ซื้อเข้ามาค่ะ
ต้นเท่าไหร่
แต่หนูก็เพาะเองได้พี่ต้นหนูซื้อหนูมันมีตั้งแต่สี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย หนูก็เอาต้นละประมาณห้าสิบบาทแต่หนึ่งเนี้ยหนูก็เพาะเองค่ะ
อืม ต้นห้าสิบนี่คือต้นเขาใหญ่ว่างั้นเถอะ
ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะมันถ้ามันเป็นมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่
เอาแล้วอย่างเราเราเราเก็บไปแล้วยังไม่ขายได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
คือเราเอาไปใส่เอาไป
เราถ้าเราเราไปเราเอาไปหมัก เอาไปหมักเองแล้วก็ได้มันก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งแต่หนูไม่มีเวลาหมัก
อ๋อเขามันต้องมีกรรมวิธีการหมัก
ทำทำช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ทำหนูพอทำได้อยู่พี่เนี่ยมันจะดกต้นนึง
อ๋อทำช็อกโกแลตเป็นด้วย
ค่ะเป็นแต่หนูไม่มีเวลา นี่มันเยอะถ้ามันติดลูกอะ เดือนเดือนนึงถ้าสมมุติเราเราเราเป็นทุกต้น